สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ทุกๆคนอยู่กับช่อง MMSang ก่อนที่เราจะไปสนุกเพลิดเพลิน เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเราต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลตามเครดิตที่ขึ้นเลยนะครับ ไอ้สวะนั่นมันกล้าดียังไง หรือข้าควรที่จะฉีกมันเป็นชิ้นๆเสียเดี๋ยวนี้เลย พวกเจ้าไปได้แล้ว นายท่านใจเย็นก่อน ที่นี่มีคนรู้เห็นมากเกินไป จะให้ข้าใจเย็นได้ยังไง ไอ้บ้านั่นมันบังอาจทำร้ายข้า ก่อนมันจะฟื้น มันไม่เคยกล้าทำกับข้าเช่นนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้สึกตัวว่าปล่อยให้ยูชินวูนโจมตีจุดบอดได้ แต่ไม่มีทางที่คนที่ไม่รู้วรยุทธ์อย่างยูชินวูนจะทำอะไรอย่างนั้นได้ ข้าคิดมากเกินไป อย่ามัวเสียเวลาโมโหกับคนที่กำลังจะตายอีกครั้งไปเลยครับท่าน เจ้าหมายความว่ายังไง ไม่ใช่เรื่องแปลก คนที่ตายแล้วฟื้นจะตายอีกครั้ง ข้าได้สั่งให้พวกเขาเตรียมจัดพิธีไว้เรียบร้อยแล้ว ดี ดีมาก ดำเนินการต่อไปได้เลย ไอ้คนบัดซบ เจ้ารอดตัวไปได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ แต่คราวนี้แกไม่รอดแน่ ข้าจะทำให้แกกลายเป็นศพ หุบเขาไอโลหิต สถานที่ที่ไม่เคยมีใครรอดชีวิตออกมาได้ สนามรบในสงครามในอดีตที่ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกจากการร่ายเวทเมื่อ 200 ปีก่อน สถานที่ต้องห้ามที่แม้แต่ชาวหวังจูก็ยังไม่กล้าเข้าไป ไอ้ร่างนี้มันเคลื่อนไหวลำบากจริงๆโว้ย <coughs> แดนต้องห้ามอย่างนั้นเหรอ เหมาะเลยที่จะฝึกวิชาปลุกผีดิบของข้า อย่างที่คิดสถานที่อย่างนี้แหละ ที่มีคนเลวตายเป็นจำนวนมาก ถึงได้มีพลังวิญญาณแข็งแกร่ง อยากจะเก็บเยอะๆ แต่ตอนนี้ข้าขอเก็บเฉพาะอันสีขาวก่อนละกัน เลเวล 1 เอาละ มาเลย ทักษะสกัดไอวิญญาณ เริ่มทำงาน วิญญาณมีความเข้ากันได้กับทักษะนี้ เริ่มสกัดพลังวิญญาณ การสกัดไอพลังวิญญาณ ระดับ F ความชำนาญ 0.0% สกัดไอวิญญาณจากคนตายแล้วซึมซับเข้าสู่ร่างกายผู้ใช้ ปริมาณไอวิญญาณที่สกัดได้จะเพิ่มขึ้นตามระดับความชำนาญที่เพิ่มขึ้น ปราณวิญญาณพิษได้รับการดูดซับ ทักษะต้านพิษ ช่วยลดอาการบาดเจ็บที่จะได้รับ เนื่องจากจิตใจได้รับความตื่นตระหนก ทำให้ได้ยินเสียงวิญญาณผู้วายชน การที่จะได้มาซึ่งทักษะต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด ช่างเป็นทักษะที่มาโซติกอะไรอย่างนี้ แต่นั่นมันสำหรับพวกไนโครแมนเซอร์ธรรมดาหรอกเฟ้ย คนอย่างข้าเคยชินแล้ว ไม่สิ ความเจ็บปวดแค่นี้ ฉันไม่กลัวหรอกเฟ้ย ดูดซับพลังงานหยินจำนวนหนึ่งเรียบร้อย เอาล่ะ ได้รับค่าประสบการณ์100 ค่าประสบการณ์เต็มถึงขีดสุด ผู้เล่นเลเวลขึ้นเป็นเลเวล2 ปลดล็อกทักษะใหม่ ได้รับทักษะควบคุม นักรบโครงกระดูก เลเวลเพิ่มแล้วเหรอเนี่ย ได้รับทักษะสะกดจิต ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น3เท่า ความว่องไวเพิ่มขึ้น2เท่า พละกำลังเพิ่มขึ้น4เท่า พลังเวทเพิ่มขึ้น3เท่า ใช้ทักษะแค่ครั้งเดียวเองนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนกว่าจะได้มาต้องฆ่าพวกบอสระดับล่างไปตั้งเยอะ ความสามารถปลุกผีดิบเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ทักษะสกัดไอวิญญาณเพิ่มขึ้น 3% แล้วทำไมความสามารถเพิ่มขึ้นตั้ง 3% จากการใช้แค่ครั้งเดียวแล้วเนี่ย ได้ค่าบัฟพิเศษสำหรับผู้เล่นใหม่ ไม่เลวเลยนี่ ขอรับไว้ก็แล้วกัน สามารถปลดล็อกทักษะได้ด้วยการทำตามเงื่อนไขหรือเพิ่มเลเวลอย่างนั้นเหรอ ถึงเวลาที่ต้องทดสอบซะหน่อย อย่างที่คิดไว้ ไม่ไหวเลย ไม่เหมือนกับพลังงานหยาง ข้าต้องรวบรวมพลังหยินในร่างให้มากขึ้นมากกว่านี้ ต้องกระจายพลังไปทั่วร่างนี้ เอื้อ ความเจ็บปวดนี้กำลังทิ่มแทงไปทั่วร่างกาย อดทนอีกนิด ต้องรวบรวมสมาธิ ท่านได้ทำตามเงื่อนไข ปลดล็อกทักษะได้สำเร็จ ทักษะที่ปลดล็อก หัวใจพลังหยิน ดี สำเร็จ ทักษะ หัวใจพลังหยิน ระดับดี ความชำนาญ 0.0% นับรอบที่1 มนุษย์ที่ต้องการควบคุมพลัง ต้องใช้ชีพจรและหัวใจเพื่อที่จะสะสมพลัง เมื่อจำนวนรอบเพิ่ม ก็จะยิ่งเก็บสะสมพลังงานหยินได้มากขึ้น เฮ้อ พักได้เสียที รู้สึกได้ถึงความสกปรกในร่างกาย กำลังค่อยๆถูกเผาผลาญออกไปอย่างช้าๆ กังเทฮา ต่างจากเนโครแมนเซอร์ทั่วๆไป เขาเลือกสะสมพลังงานไว้ที่หัวใจ แทนที่จะเป็นที่สมอง การดึงพลังงานจากสมองมาใช้ หากเกิดผิดพลาดก็อาจทำร้ายให้สมองเสื่อมได้ ยิ่งพลังหยินในร่างมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำลายการทำงานของร่างกายและจิตใจมากขึ้นเท่านั้น ในฐานะคนเดียวที่ใช้วิชาหัวใจพลังหยิน กังเทฮาจึงไม่ต้องรับผลกระทบนี้แต่ประการใด เอาละ จงออกมา นักรบโครงกระดูก นักรบโครงกระดูกระดับล่าง จำนวนที่เรียกออกมาได้ 1 สิ่งแรกที่ข้าอัญเชิญมาได้แปลกจัง มันไม่ชำนาญเรื่องการต่อสู้ แต่ข้าพอที่จะใช้มันเป็นพลสำรวจได้ เอาละ มาเล่นกันเถอะ ใช้พลังหมดแล้วหรือ หัวใจไม่รู้สึกถึงการเชื่อมโยงอีกด้วย อย่างที่คาดการไว้ พลังงานในโลกนี้มีแค่ครึ่งเดียวของโลกก่อนหน้านี้ นี่พอที่จะอธิบายได้ว่าทำไมวิญญาณถึงมีพลังงานเพียงเล็กน้อย ถ้าซากมอนสเตอร์ที่มีพลังหยินติดตัวมีค่าพลังประมาณ10ในโลกนี้คงจะเหลือสักหนึ่งเท่านั้น ช่วยไม่ได้ถ้าไม่มีหินพลังหรือว่ามอนสเตอร์ สกัดไอวิญญาณพลังหยิน หลายวันต่อมา แหวะ การรักษาการความปลอดภัยเข้มงวดขึ้น พวกมันคงจับตาดูข้าอยู่ คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ต้องเป็นไอ้สารเลวนั่นแน่ๆ ถ้าข้ามีทักษะการย่องเบาจะไปบีบคอไอ้หมอนั่นเสีย ไม่ได้ไม่ได้ อย่าใจร้อน ตอนนี้รีบกลับไปที่ห้องพักเพื่อหาทางหนีทีไล่ดีกว่า ไอ้ร่างกายทุเรศนี่ข้าสาบานเลยว่าจะลดความอ้วนให้ได้ พลังวัดจงทำงาน ช่วยเพิ่มพลังทางกายภาพขึ้นเล็กน้อย หวังซัม เจ้ามาทำอะไรที่นี่ แอบมาที่ห้องข้าโดยพลการ ตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ ข้าขอโทษ ช่างเถอะ บอกมาเจ้าทำแบบนี้เพื่ออะไร ไม่ใช่ว่านี่เป็นคำสั่งของยูจินซังหรอกนะ นายน้อย วันนี้ท่านออกไปข้างนอกอีกแล้วใช่ไหมขอรับ เจ้าหมายความว่าอะไร ข้าน่ะเหรอ ออกไปข้างนอก ช่วงนี้ท่านแอบออกไปนอกบ้านทุกคืน ไม่ต้องกังวลขอรับ ข้าไม่ได้บอกใครเรื่องนี้ เหมือนว่าเขาจะไม่โกหก นายน้อย โปรดตามข้ามา